เมียอ้วนกว่าผัวก็บ่ได้หนนะคล้ายๆว่าประมาณว่าเมียกินหลายกว่ากินบ่ให้ผัวกินผัวเลยจ่อยแบบนี้หนนะมันความเป็นจริงแล้วมันร่างกายไขมันเนาะพี่น้องผู้มักอ้วนก็อ้วนผู้มักบ่อ้วนก็บ่อ้วนแหละคนจ่อยให้กินหลายแต่ว่าเขาบ่อ้วนนะแม่
นี่ คนอ้วน ส่วนใหญ่
อืม
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดหยังนี่
ฮะเพาะเพาะหมักเหลียง
โน่
หน่อเป็นหน่อเหลียง
มาเบิ่งพี่น้องนี่นะ หน่อเหลียงเพิ่นเอิ้นเม็ดเหลียงนี่นี่นี่เอามาจากกระบี่พุ่นละจ้ะนี่
หน่อเหลียง
นี่ลักษณะเม็ดมันเป็นฝักเนาะ แกเอาเม็ดมาลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้เราสิกินเราต้องเอามาเพาะ เพาะต้องทำยังไง
ตัด ตัด ตัด
โอเค
หัวเพิ่นมันจะมีหัวอยู่ สังเกต หัวกับตูดมันเนาะต่างกันอยู่ นี่ดิ จุกน้อยๆนี่
จะมีมันสิสังเกตเห็นอยู่ดอกมันสิ
แม่ หมกคือหมู
จุดน้อยๆนี่
หัวเพิ่นเฮ้ย
เราต้องเอามาตัดก่อนจะเอาก่อนเอาไปเพาะ
ตัดออกนิดนึงอะไร นี่
นี่ ตัดมาบางส่วนแล้วนี่ ตัดแล้วเดี๋ยวสติ๊กสิไปเอาทราย มาปัก เท่าที่เคยเพาะก็ใช้วิธีนี้เนาะ
เนี่ยเพราะวิธีนี้แหละปักทราย
ถ้า ถ้าพี่น้องมีหลายวิธีเคยเอ็ดก็แนะนำกันได้เด้อจ้า ว่าเพาะหน่อเหลียงแบบใดแบบใดกะแต่ว่าเคนสติ๊กหันเคยเอ็ดด้วยวิธีนี้
เพาะกับทราย
แม่นตัดจุกแบบนี้แล้วแล้วกะเดี๋ยวสิไปเอาทราย เอาทรายมา รดน้ำจ้ะ
ใช้ทรายปลูก คือสิ่ง
ปักเอาทาง
ที่เราตัดขึ้น
เดี๋ยวมันสิงอกหนอกมาเป็นงองอโค้งลงดินพี่น้องจ้ะ
คล้ายๆถั่วงอก เกิดเนาะ
นี่เดี๋ยวสติ๊กสิอัปเดตให้เบิ่งคู่มือเด้อมื้ออื่นเช้าก็สิอัปเดต
ไวเด้
แต่เราต้องการให้ ต้องการสำใดเราค่อยค่อยกินเนาะเพราะบางคนเพิ่นก็มักลาก
นี่ ยาวมักสั้นแล้วแต่
เออลากสั้นลากยาวบ่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เต็มบ่
เต็มเต็มก็ตัดเพิ่ม
นี่จ้ะ ปักแบบนี้เลยกะรดน้ำพี่น้องจ้าผ่านมาแล้วสี่วัน
หมักเหลียง
หน่อเหลียง
หน่อเหลียงของเฮา
ถ้าถ้าเอิ้นถูกเด้อ
งอกแล้ว มันมีหมักเนียงหมักเหลียง ลูกเหนียง
ลูกเนียงยอดเขียง
มัน มันปนปนกัน <laughs> อาจจะจำผิดจำถูกเนาะมาเบิ่งว่าเพิ่นงอกได้ระยะใดแล้ว เฮ้ยท่าน
สี่มื้อเลยพี่น้องสติ๊กลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อเห็นดิ
ท่านนี้ก็เอามาพัดได้แล้วเด้อ นี่
ลวกกินหรือว่ากินสดก็ได้สติ๊กสิกินสด
กินสดก็ได้ กินสดก็ได้พัดใส่พริกแกงก็ได้อารมณ์เดียวกับพัดสตอ
แมน
เหมือนกันเลย
แกะออกจาก
นี่
นั่นเพิ่นจ้ะเปลือกเพิ่น
แต่แต่บางคนอยากให้งอกยาวกว่านี้ก็ได้เนาะเพิ่นก็สิงอกยาวกว่านี้
แมน บางคนมักหน่อยาวๆแบบนี้
ยาวยังยังยาวได้อีกแบบนี้นะ
แมนยาวได้อีกมันก็ใหญ่ได้อีก
ใช่แต่เฮาฟ้าวเฮาอยากแล้วนี่ดีๆมันสิยาวมาประมาณนี้นี่ดิ นี่นะ
นี่แบบนี้เลย
มันเหมือนถั่วงอกเลยแหละ
เอาไปล้างแบบนี้
ต้นมัน แต่เฮาอยากกินแล้ว
เราจะกินไอ้ซาว กับข้าวปุ้นซาวเราจะไปซื้อข้าวปุ้นซาวเส้นสดมากินกับละ
ที่พัดไว้อีกเอ้ยที่เพาะไว้อีกมันไม่พัดที่เพาะไว้อีกเอาไว้พัด
ผัดใส่หมูเนาะ
พัดใส่หมูใส่พริกแกง
เอามาล้างจ้ะบัดนี้สามสี่น้ำพอละเพราะว่าเพาะจากทรายมันอาจสิ
ง่าย
มันอาจสิมีทรายเข้าไปแต่ว่ามันบ่เข้าดอกจ้ะ เท่าที่เคยเพาะค่ะนี่เด็
แต่ที่เราก็เพาะประมาณนี้นี่มันเริ่มงอกแล้ว
นี่เด็ เนี่ยเอามา ถ้าพี่น้องคนใดที่เคย เพาะ สิแนะนำก็แนะนำได้เด้อจ้ะ
มันแซ่บมากเลยนะพี่น้อง
อารมณ์เดียวกันกับสตอล่ะ
กลิ่นก็เหมือนกัน
กินก็เหมือน
กลิ่นโอ้ยพญา กลิ่นแบบพญามันเลยแหละ
<laughs> นี่ ถ้าว่าหั่นหัวแกะออกไปนี่เลยก็ได้นี่แกะเป็นสอง แบบนี้ ถ้าย่านมันมีทราย
กลิ่นนี่หุยหุยใส่ดังเลยแหละนี่ฮะ
หุยๆเลยวะเออ กินแล้วอย่าเยี่ยวเรี่ยราดเด้อต้องเข้าห้องน้ำเด้อ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเคนแกะให้เรียบร้อยก่อน มามาพี่น้องบัดนี้
มา อา ข้าเจ้า
ผักเขาก็มีหลายอย่างอยู่เด้อนอกเหนือจากหน่อเหลียงแล้วมีดอก ต้นหอม แตงเพิ่นว่ากินของเหม็นๆต้องกินมะเขือตามแล้วก็ผักชีลาว ผักชีลาวนี่บ่าวเคนบ่มักเด้อบ่าวเคนกินข้าวพี่น้องกินข้าวรองท้องก่อนเพิ่นแกงกะทิปลาบึก
แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้ม
ใส่กระปุก
อืม ชิม ดอกหอม อืม
เต็มตลาดนะ
อืม มัน อารมณ์สตอเลยแต่กินสดเด้อ
อืม <laughs> ลมเยอะจะจอฮะ แค่
อืม
เวลาเราอยากกินยามไหนก็ได้เม็ดเพื่อนเราแกะออกมาแล้วครับ เก็บไว้ที่อยู่ได้นานเนาะ
อืม
เป็นปีอ่ะ
เหมือน ล่างสามสี่น้ำจ้ะโบ โบเยะทรายเด้อ อืมอือหือแต่ อืม แซ่บอารมณ์สตออีหลี
ลมเดียว กลิ่นเดียวอีก
แพงเด้นี่
นั่นไงขายเพิ่นขายเป็นขีด
เพาะแล้วก็แพงไอ้แบบแบบยังบ่เพาะแห้งแพงเอามาไว้เพาะเองค่ะ
ขีดเท่าไหร่นะเพิ่นขายอยู่ใต้ฮะ ที่เพาะแล้วอ่ะ ขายตามตลาดนะฮะ
สมัยที่ฮะขีดละสิบห้าบาท
โอเคครับอืม
โลละห้าสิบ
ขีดนิดเดียวด้วยมันนัก เอาเกี่ยวมันเนี่ยนักคืออย่างเนี่ย
อืมอืม หวานมาก
อืม ยังมาหมดเลย อืม ใส่แกงหมู
อืมเข้ากันเลย แกงกะทิเนาะ
อืม หน่อเหลียง ยอดเสียง
อืม
ชื่อครับ
ตักเอา
ลมขนาดพี่น้อง
อืม
ลมลมมือนี่
โคตรบลม ย่านลมเขากล้องอยู่เนี่ย ชิมนั่นนะ
ลองครับ
แกงกะทิปลาบึกใส่หน่อไม้ดอง
ไม่ดอกขวดนึงบอกกินแกงหมดเลย
อืม อือหือแกงกะทิก็ห่างแซ่บ
อืม
อีกคำอีกคำ
อืมเออ แกงแต่หัวได้นี่ ใส่แต่หัวกับบึกอย่างเดียวได้ <laughs> มันฮะ อืม
มะเขือไปตบท้าย
มะเขือข้างกบด้วยเนาะเพื่อนเอิญอะไรเนาะ
อืมอืม
ซุปแซ่บ
แซ่บ มะเขือเองกับบื้อทางเห็นมันถือกหรือซื้อ
สิบบาทบ้าไง
มักกินมะเขือ อืม ชิมมึงก็เริ่มมะเขือข้างกบ
อ่อนบะอืมอ่อน เห็นปลา เห็นหัวปลา
มะสูมะเขือขาวแซ่บกว่า
เอาไว้ซุปนะ
อืมสะใจพัก ก้อยนัวเด้ ผักชีลาว
กินดีขนาดข้าวปุ้นแห้งนี่เนาะ
อืม
<laughs> เทื่อถุงเทื่อถุงเนี่ย
มัด
เทื่อมัดเนาะ
อืม ข้าวปุ้นเพิ่นบ่ขายมื้อนี้พี่น้องข้าวปุ้นบีบสดค่ะ ผลสุดท้ายก็ได้มาแช่ บวกกินเอง
แล้วกระดาษลาวได้ซื้อตุนไว้อีกแหละ หวานผัก
มัดละสิบบาทมันเฮาเข็นนี่
หอมมันจะถึก
อืม
ช่วงนี้
ซื้อแล้วแล้วมาเห็นอีกร้านนึงโลละสิบห้าบาทมันนะโอ้ยบัตรโคโล
ใหญ่
ง่ายๆโลนึงบักหลาย มันสิซอยดับกลิ่น
อืมลม
อืม ดอกนี่
ร้อนร้อนมือ อากาศแบบปรับตัวยากยากพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่เด้อ สุขภาพเด้อช่วงนี้
เล็กน้อยตัวเป็นไข้ดีๆช่วงนี้
ปรับตัวยาก ลมแบบนี้ตอนเย็นหนาวได้นี่ เมื่อวานนิ่งเนาะ
อืม
แต่ร้อน แล้วก็ประกาศฝนก็สิมาจากเมื่อไหร่
จ้ะ
วันที่เก้าไปแล้วครับ
มือไหนจะยะ มารถ
อืม ทำหนกมะม่วงของ
พี่น้องว่าถึงเรื่องลงฟืน
นี่ไหน
น้ำฝนมันสิบ่สาดบ่คือบ่ มีฝา
อืมมันเตี้ย จริงๆมันเตี้ย ตั้งแหละ ในบ้านเพิ่นก็บ่มีฝานะ
<laughs>
ไปหาผ้าใบมาคลุมก็ได้ให้มันสาด
แม่น ถ้ามันสาดก็หาผ้าใบมาคลุมผ้าใบผืนละห้าสิบบาท
ใช่ อย่างนี้ไง มาคลุม ช่วงนี้มันแล้งอยากให้มันโล่งๆเนาะ มันดูสะอาดตาดี ตรวจให้ได้
แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลย
เยอะ แค่ไปกินหลาย
กินอะไรเลย
เผ็ดดีขนาดเลย
กินแต่อ้วน อ้วนง่ายกินหน่อยก็อ้วนกินหลายแห้งอ้วน คือจังว่าร่างกายผลิตแต่ไขมันนี่
น่ะมันมันกินข้าวเย็นได้อยู่เนาะ
อืม
ในเช้ากับเที่ยง
อืมบ่กินข้าวเย็นหาก็สามมื้อนึง <laughs> ลดน้ำหนัก
บอกเพื่อนบอกว่า น่าเป็นนะ กินคือกันนะ
ให้กินหลาย
มันนักคนอ่ะ
กินหลายกว่าสติ๊กอีก
ถ้าบอกอ้วนฮะ
คนหนึ่งจะมีคอมเมนต์ว่าอืมสติ๊กอ้วน บ่าวเคนผอม ดีแล้วแหละที่สติ๊กอ้วนแทนบ่าวเคนบ่าวเคนนะผอมเหรอ
มันบอกอ้วนเหรอ
อืม เมียอ้วนผัวจ่อยกับพิษนี่ไหมเมียไหมอืม
กิน กินขนาดไหน กินไหนให้สติ ตอนเย็นก็กิน
อืม
มันก็กินดึกก็กินอยู่
ผู้อยากเว้าก็ห่างสิเว้าเนาะ
นะ
เมียอ้วนกว่าผัวก็บ่ได้หะนะคล้ายๆว่าประมาณว่าเมียกินหลายกว่ากิน บ่ให้ผัวกินผัวเลยจ่อยแบบนี้หะนะมันความเป็นจริงแล้วมันร่างกายไขมันเนาะพี่น้องผู้มักอ้วนก็อ้วนผู้มักบ่อ้วนก็บ่อ้วนแหละคนจ่อยให้กินหลายแต่ว่าเขาบ่อ้วนนะแม่
อืม ทำอ้วน ก็เป็นไง
อืม
ร่างกายแต่ละคนบ่เหมือนกันนะ
ผัวจ่อยจะให้สติ๊กจ่อยนำสติ๊กก็อยากจ่อยนะมันให้เฮ็ดบ่ได้ กินสำคัญหั่นแหละแต่เฮ็ดแนวใด มันอ้วน
ผู้บุอ้วนกินลงไปมันไม่อ้วน
อืม อืม อืมแซ่บ
ครับ
อ้างพี่น้องสำนี้เลยจ้ะพาเพาะหน่อเหลียง มากินกับข้าวปุ้นซาว
แซ่บอารมณ์เดียวกันกับ
สตอ
สตอ เพราะเขาไม่ยากพี่น้อง มันง่ายเลย แต่ให้แหละเม็ดเพื่อนที่หายากบ้านเฮาเนาะ
แมน
ต้องสั่งแต่เนี้ยน้องอิ๋วเก็บมาให้แต่ใต้เก็บมานานแล้ว
มาจากกระบี่
แมน <laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จวดขนาด